RSP ครับ Part สี่ ราคาปัจจุบัน สองบาทยี่สิบหก ตังค์ ราคาเส้น สองร้อย วัน สองบาทสิบหก ตังค์ ราคาปัจจุบัน สองบาทยี่สิบหก ตังค์ ราคาเส้น สองร้อย วัน สองบาทสิบหก ตังค์ ราคาปัจจุบันอยู่เหนือเส้น สองร้อย วันมุมมองเป็นขึ้นถูกไหม เป็นขึ้นนะนะครับ แต่ถ้า RSP หลุด สองบาทสิบหก ตังค์ มุมมองจะเป็นลงนะครับ ประมาณนี้นะนะครับ ปรับเป็น time frame ใหญ่ time frame ไหนก็ได้ครับ ที่เห็น RSP ตั้งแต่เข้าตลาด week ไม่เห็น มันเห็นแล้ว อ่ะ แค่มันก็เห็นแล้ว ลบเส้น สองร้อย วันไปก่อน จะได้ไม่งงเนาะนะครับ การดูภาพใหญ่ไม่ได้ดูอะไรครับ ดูว่าไอ้สองบาทยี่สิบหก ตังค์ในราคาปัจจุบันเนี่ย เทียบกับรอบของ RSP RSP เข้าตลาดประมาณปี สองพันสิบเจ็ด สูงสุดอยู่ตรงนี้ คือโซนแพง โซนแพงประมาณ แปด บาทเนาะ แปด บาทนะครับ โซนถูกประมาณ หนึ่ง บาท ประมาณ หนึ่ง บาทนะ แล้วคุณคิดว่า สองบาทยี่สิบหก ตังค์ถูกหรือแพง เออ นะครับ ถ้าคุณยังมองขนาดนี้คุณยังตัดสินใจไม่ได้ใช่ไหม คุณตัดสินใจแบบนี้ ราคาดอยสูงสุดของ RSP แปดบาทหกสิบห้า สตางค์ ราคาปรับฐานเตี้ยสุด เก้าสิบสาม ตังค์ ครึ่งทางเท่าไหร่ ครึ่งทาง สี่บาทเจ็ดสิบเก้า สตางค์ ซึ่งแน่นอนครับ ใต้ สี่บาทเจ็ดสิบเก้า ตังค์ถึง เก้าสิบสาม ตังค์ มันเป็นโซนที่ถูก แล้วคุณคิดว่า สองบาทยี่สิบหก ตังค์ถูกหรือแพง อืม ถูกไหม มันก็เป็นโซนที่ถูก แล้วก็ยังอยู่ในโซนที่ถูกมากๆอยู่ อืม ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ แนวคิดประมาณนี้นะครับ จะชี้ให้ดูลูกศร เนี่ย โซนเนี้ย โซนเนี้ย ใต้ สี่บาทเจ็ดสิบเก้า มันเป็นโซนที่ถูกหมดเลยนะครับ แต่ถ้าเหนือ สี่บาทเจ็ดสิบเก้า มันจะเป็นโซนที่แพง ใช้เก็งกำไรอย่างเดียวนะครับ แต่ถามว่า สองบาทยี่สิบหก ตังค์ คุณคิดว่าจาก เก้าสิบสาม สตางค์ถึง สองบาทยี่สิบหก ตังค์กี่เปอร์เซ็นต์ อืม มันถึงเป็นโซนที่ถูกมากๆอยู่นะครับ ประมาณนี้ ต่อไปปรับเป็น day อ่านเทรนไปแล้วนะ ย่อกราฟ คุณดูจากราคาปรับฐานตะกี้ปรับฐานเท่าไหร่ เก้าสิบสาม สตางค์ อ่ะแบบนี้ จากปรับฐานเก้าสิบสามสตังค์ รอบเขาจะเป็นแบบนี้ ปรับฐานตรงนี้วิ่งขึ้นมา ถึงตรงนี้แล้วก็ย่อถึงตรงนี้แล้วก็ย่อ ผมจะบอกว่า RSP เป็นต้นเทนจ๋า ยังอยู่ในกรอบต้นเทนจ๋าอยู่เลยยังไม่ได้ไปไหนเลยครับ ยังขึ้นลงตามแนวรับแนวต้านอยู่เลยยังไม่ได้เบรกแนวต้านแล้วขึ้นแบบกระจุยกระจายยังคนละเรื่องกับแพนเน็ตนะคนละเรื่องกับแพนเน็ตนะครับ กรอบแนวรับแนวต้าน จึงเป็นกรอบต้นเทนจ๋าไปเลยของ RSP ประมาณนี้กรอบนี้กรอบนี้ ประมาณบาทแปดสิบถึงสองบาทเจ็ดสิบเป็นโซนต้นเทนจ๋าของ RSP นะครับ คุณปลอดภัยปะล่ะเออคุณปลอดภัยไหมคุณอยู่ในโซนต้นเทนจ๋านะเนี่ย นะครับเดี๋ยวมันจะมีปลอดภัยยิ่งกว่าอ่ะดูแบบนี้ดูแบบนี้ คำถามคำถาม ระหว่างกรอบ A กับกรอบ B กรอบไหนเป็นกรอบปัจจุบันของ RSP คำถามอีกครั้งครับ ระหว่างกรอบ A กับกรอบ B กรอบไหนเป็นกรอบปัจจุบันของ RSP เฉลย กรอบ A กรอบปัจจุบันคือไปข้างหน้า แนวต้านในกรอบปัจจุบันแนวรับในกรอบปัจจุบันนะครับ เอาอ่านค่าให้มันชัวร์ๆนะครับ แนวต้านในกรอบปัจจุบันสองบาทห้าสิบสี่ตังค์แนวรับในกรอบปัจจุบันบาทแปดสิบเก้าตังค์ครึ่งทางเท่าไหร่ ครึ่งทาง สองบาทยี่สิบเอ็ดตังค์ คำถามคือ ได้ครึ่งทางแล้วคำถามคือ แนวต้านในกรอบปัจจุบันสองบาทห้าสิบสี่แนวรับในกรอบปัจจุบันบาทแปดสิบเก้าครึ่งทางสองบาทยี่สิบเอ็ดราคาปัจจุบันสองบาทยี่สิบหกตังค์เป็นโซนแนวรับในกรอบปัจจุบันหรือโซนแนวต้านในกรอบปัจจุบัน เอาเราฟังคำตอบอยู่นี่นะครับ เฉลยครับ สองบาทยี่สิบหกตังค์ คือการวัดแนวรับแนวต้านอ่ะมันวัดกันที่ค่ากลาง ถ้ามันใต้สองบาทยี่สิบเอ็ดเป็นโซนแนวรับในกรอบปัจจุบันแต่ถ้าเหนือสองบาทยี่สิบเอ็ดมันเป็นโซนแนวต้านในกรอบปัจจุบันและราคาคุณเท่าไหร่สองบาทยี่สิบหก มันจึงเป็น แนวต้านในกรอบปัจจุบัน นะครับ แนวรับในกรอบปัจจุบันจะเป็นโซนนี้โซนนี้โซนนี้นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ แต่ก็ไม่ไม่ใช่น่ากลัวเสมอไปนะไม่ใช่น่ากลัวทุกตัวนะครับ แนวรับแรกคือโลของแท่งเทียนปัจจุบันสองบาทสิบแปดตังค์ย่ำมาสามวันไม่หลุดดีดีนะครับ แนวต้านแรกคือไฮของแท่งเทียนปัจจุบันสองบาทยี่สิบหกตังค์วันนี้ปิดไฮด้วยปิดไฮด้วยนะครับ แนวรับหลังพิงฝา จริงๆผมมองตรงนี้นะ ผมมองตรงนี้สองบาทสิบตังค์นะครับแต่ถ้าบางคนก็บอกโอ้ยสองบาทสิบตังค์ไกลไปขอมองตรงนี้ก็ได้ก็ได้ครับขอมองตรงนี้ก็ไหมก็ได้ครับแต่ผมเห็นว่ามันห่างจากแนวรับแรกแค่สองตังค์เอง ผมจึงใช้แนวรับหลังพิงฝาของ RSP เป็นสองบาทสิบตังค์นะครับ แนวต้านแรกสองบาทยี่สิบหกตังค์แนวต้านถัดไปสองบาทสามสิบตังค์ แนวต้านถัดไป สองบาทสามสิบสี่สตังค์แนวต้านถัดไป สองบาทสี่สิบตังค์เอาแก็บละสิบตังค์เนาะแก็บละสิบตังค์นะครับ แนวต้านสำคัญในรอบนี้ของ RSP Part สี่ สองบาทห้าสิบสี่สตางค์ถ้าคุณเห็นว่าสองบาทสี่สิบ ถึงสองบาทห้าสิบสี่มันไกลไปใช่ไหม คุณใช้ราคาในกระดานก็ได้นะนี่นี่นี่ราคาในกระดาน ใช้เป็นแนวต้านถัดไปได้จากสองบาทสี่สิบ งั้นผมวาดเป็นสองบาทสี่สิบห้ากับสองบาทห้าสิบไหม มันจะถี่ไปไหมเนี่ย นะครับก็วาดไปก่อนวาดไปก่อนนะครับ เอาไว้เป็นจุดเทคกำไรมันไม่ใช่จุดเข้าหรอกตรงนี้อืมนะครับ นะครับจุดเข้ามันอยู่โซนปัจจุบันตอนนี้ตอนนี้นะครับราคาปัจจุบันแถวนี้นี่แหละนะครับเพราะมันเป็นโซน กึ่งกึ่ง กึ่งกึ่ง ค่ากลางนะครับ นะครับขนาบขนาบค่ากลางนะครับอืมเพราะเราไม่ทันแนวรับไงถูกไหมนะครับสรุปแผน RSP นะครับ ถ้าคุณอยากปั้นพอร์ต RSP คุณต้องกลับไปดูงบการเงินพื้นฐานบริษัทหนี้สินสินทรัพย์ปันผล ว่าสมมุติว่าคะแนนเต็มร้อยคะแนนคุณให้กี่คะแนนของ RSP เนี่ย ถ้าคุณให้เกินเจ็ดสิบคะแนน คุณจะปั้นพอร์ต RSP ได้คุณไปทำการบ้านกันนะผมไม่ดูให้นะนะครับ แนวรับแรกสองบาทสิบแปดตังค์แนวรับหลังฟิงฝาสองบาทสิบตังค์ แนวต้านแรกสองบาทยี่สิบหกตังค์แนวต้านถัดไปสองบาทสามสิบตังค์แนวต้านถัดไปสองบาทสามสิบสี่ตังค์และสองบาทสี่สิบตังค์ก่อนตรงนี้อาจจะย่อบ้างนะครับแนวต้านถัดไปสองบาทสี่สิบห้าตังค์สองบาทห้าสิบตังค์แนวต้านสำคัญในรอบนี้ของ RSP สองบาทห้าสิบสี่สตางค์นะครับจริงๆคุณใช้เก็งกำไรได้นะแต่ผมวาดให้ดู เข่าเอ็นผมให้อยู่ที่สองบาทสิบแปดแล้วกัน นี่ buy sell ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ นะครับ ถ้ากรณี หมายถึงคนเล่นยาว ถ้าสมมุติว่าถือได้อะไรเงี้ย แล้วตอนนี้มันปิดเขียวเท่ากับแรงซื้อด้วย เขียวสองแท่งแล้ว ย่ำโลไม่หลุดสองบาทสิบแปดตังค์ โอกาสดีดมีสูงมาก RSP นะ RSP นะ นะครับ ถ้า RSP ผ่านสองบาทห้าสิบสี่สตางค์ได้จะไปไหนใช่ไหม โอ้ยอย่าเพิ่งไปไหน เอาตรงนี้ก่อน สองบาทหกสิบแปดตังค์ก่อน ถ้าผ่านสองบาทหกสิบแปดสตางค์ได้ก็สองบาทเก้าสิบตังค์ก่อน ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งมองไปไกล เพราะตรงนี้ยังมี ยังมีโซนแนวต้านตรงนี้อยู่นะครับ ต้องผ่านก้อนนี้ไปได้ก่อนนะครับ ต้องผ่านก้อนนี้ไปได้ก่อน ก็น่าจะใช้ระยะเวลานานอยู่นะ นานอยู่นะ นะครับ นะครับ อ่ะ สรุปแผนอีกหนึ่งรอบนะครับ RSP Part สี่ แนวรับแรกสองบาทสิบแปดตังค์ แนวต้านแรกสองบาทยี่สิบหก แนวรับหลังพิงฝาสองบาทสิบตังค์ กรณีถ้าพรุ่งนี้เบรกสองบาทยี่สิบหกสตางค์ได้แล้วเผอิญว่าตลาดเป็นใจนะครับ เหมือนวันเนี้ย อืม แนวต้านถัดไปสองบาทสามสิบ สองบาทสามสิบสี่ สองบาทสี่สิบ ตรงนี้ย่อก่อน ย่อก่อนนะครับ ถ้าย่อมาจากสองบาทสี่สิบ ไม่หลุดสองบาทยี่สิบแปด หรือไม่หลุดสองบาทสามสิบ โอกาสเบรกขึ้นต่อได้ก็ผ่านสองบาทสี่สิบ อีกครั้งเป็นสองบาทสี่สิบห้าตังค์ สองบาทห้าสิบตังค์ แนวต้านสำคัญในรอบนี้ของ RSP คือสองบาทห้าสิบสี่สตางค์ ถ้าระยะยาวเขาผ่านสองบาทห้าสิบสี่สตางค์ไปได้อาจจะเป็นเดือนหน้า สามเดือนข้างหน้า เจอกันสองบาทหกสิบแปดสตางค์ก่อนนะครับ ถ้าผ่านสองบาทหกสิบแปดสตางค์ได้ก็สองบาทเก้าสิบ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ คำถามคือ วันนี้อัพ RSP ทำไม อ่า ซึ่งแน่นอน ซึ่งแน่นอนนะครับ ซึ่งแน่นอนนะ ปิดเขียว ไม่ทำโรใหม่ ปิดเขียวเท่ากับแรงซื้อ ปิดแดงเท่ากับแรงขาย ถ้ายังปิดแดงอยู่ เราก็ไม่ยุ่ง ตอนนี้ปิดเขียวไง แล้วย่ำโลไม่หลุดสามแท่ง มุมมองก็จะเป็นการขึ้นมากกว่าลงนะครับ ไหนดูโมเมนตัมหน่อย โมเมนตัมของ Parabolic เอส เอ อาร์ ก็ยังเป็นสัญญาณย่ออยู่ แต่ก็ไม่ค่อยไกลจากแท่งเทียนมากนะครับ เป็นสัญญาณ sideway ออกข้างมากกว่านะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ มันเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู เนี่ย มันเป็นแบบ ชิดชิดแท่งเทียน ชิดชิดแท่งเทียนครับ อืมนะครับ ก็ลองดูลองดูนะครับ ไม่หลุดสองบาทสิบแปด ไม่หลุดสองบาทสิบตังค์ RSP Part สี่ รอบนี้ถือว่าลงจบเรียบร้อยแล้วต่อไปเป็นการพักตัวเพื่อขึ้นต่อนะครับ RSP Part สี่ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ สมาชิก หรือว่า เอฟ ซี ช่อง YouTube ครับ ต้องการเข้ากรุ๊ปไลน์ของช่อง ให้ทักข้อความเพจ ทัก inbox เพจ เพจชื่อเดียวกับช่องรูปเดียวกับช่องเลยนะครับ ทักข้อความมานะ ทัก inbox มานะครับ อย่าคอมเมนต์ เดี๋ยวผมจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าผมทำช่องคนเดียวนะครับ ผมทำเพจคนเดียวนะครับ มุมมองมันอาจจะไม่ทันนะครับ แล้วก็ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านด้วยที่ อุดหนุนโบรกของช่องนะครับ อุดหนุนโบรกของช่องนะ ผมก็รู้สึกแบบดีใจอะดีใจนะครับ ที่สมาชิกช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ก็ใครต้องการนะครับ ต้องการเปิดโบรก ที่สนับสนุนช่อง ก็ให้ติดต่อเบอร์นี้มา ไลน์ ไอ ดี นี้มา ติดต่อน้องโอไปเลย Marketing ชื่อน้องโอ นะครับ ชื่อน้องโอนะ โบรก ยู โอ บี ท่านเดียวเท่านั้น ตอนนี้นะ ท่านเดียวเท่านั้นนะครับ อืม นะครับ นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณหัวหน้าน้องโอ และน้องโอด้วย ที่ช่วยประสานงานกับสมาชิกที่ต้องการเปิดบัญชีหุ้น และบัญชี ที เฟก นะครับ อืม นะครับ